กำลังนึ่งข้าวว่านะ เพิ่งน้องเมียเห็นอย่างเนอกบัดนี้นะ ทำอะไร ล้างล้างฟาร์ม <laughs> ตากผ้านะครับห้าวตากผ้าอยู่หลังบ้าน โอ้ยหมอกกระลงนี่ครับมื้อนี้หมอกลงเหมือนเดิมเนาะ สวัสดีตอนเช้าครับผม วันอาทิตย์ที่ สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับผม ขณะนี้ผมอยู่ที่ บ้านถิ่นชัยบุรีนะครับ <coughs> เศร้าๆนะครับ หลังจากที่ผม ไปพักที่บ้านพักหรือเฮือนพักนะครับผมกลับจากเฮือนพักขณะนี้เวลา หกโมงกว่าแล้วนะครับ หกโมงกว่า ท้องฟ้าก็ยังไม่สว่างนะครับ ผมกลับมาที่บ้านของมินตรานะครับผม มาจอดรถก็สิ่งที่ได้ยินนะครับก็ ยังเป็นหมู่บ้านอยู่นะครับผมหมู่บ้าน มีเสียงไก่ขัน เป็นเสียงที่ อยู่บ้านบ่อน้ำบ้านบ้านผมนะบ่ บ่ใครได้สัมผัสเพราะว่าเขาเจ้าบ่ได้เลี้ยงไก่นะครับ แต่ที่นี้มีการเลี้ยงไก่เลี้ยงไก่ธรรมชาติเสียงไก่ขัน เพื่อเป็นสัญญาณ แจ้งเตือนให้กับผู้คนนะครับว่า อ่านี่มันแจ้งเราเด้อประมาณ ลูกหนึ่งเข่าใส่บาตรประมาณนี้นะครับ <coughs> สูดอากาศบริสุทธิ์นะครับ อากาศอุณหภูมิตอนนี้ก็ บ่หนาวนะครับเย็นสบายดีนะครับ เย็นสบาย อุณหภูมิก็ประมาณ สิบเก้าหรือยี่สิบองศานี่แหละนะครับ เย็นสบายสบายนะครับ เอ่อมาทั้งนี้นะครับมามาที่ชัยบุรี กะ ยามกลางคืนนะครับยามคืนยามมื้อแลงนะครับยามยามยามค่ำ ก็เห็นดาวได้ชัดเจนนะครับเพราะว่า มันแสงของไฟฟ้า มันจะบ่มี บ่หลายมีแต่ว่าบ่หลายนะครับแต่เห็นเห็น แสงดาวได้ ชัดเจนนะครับ ตอนนี้ ตะเวนใกล้จะ ขอบฟ้าเป็นสีทองนะครับ เมื่อวานเนี่ย ตื่นขึ้นมาตอนเช้า หมอกลงหนามากนะครับเมื่อวานเนี่ยอากาศเย็นกว่านี้นะครับ รถเปียกเบิดนะครับเมื่อวานเนี่ย เมื่อนี้อากาศเย็นสบายดีบ่หนาวคือวัน สบายสบายนะครับผม บรรยากาศเสียงนก เอ่อเสียงไก่ขันนะครับผมพี่น้อง หกโมงกว่า หกโมงที่ ยังบ่แจ้งนะครับหกโมงกว่าที่ยังไม่แจ้ง ทางนั้นเป็นทางด้านทิศตะวันออกนะครับทิศตะวันออกที่ อ่า อ่าดวงอาทิตย์กำลังจะโผล่ขึ้นมานะครับ ได้ยินเสียงมินตา บรรยากาศดีนะครับอากาศโอ้ยสุดยอดนะ อันนี้เป็นบ้านมินตาใน รุ่งรุ่งเช้านะครับ ก่อนที่ดวงอาทิตย์จะขึ้น ตัวนี้นะครับผม สองสาวกำลัง ปาดมะอื้อ <laughs> มะอื้อมาจากอุดรเมืองทองนะครับ เป็นว่า ลูกสาวชอบวัฒนเด พัดหน่วยใหญ่ๆเลยครับผมใหญ่หนาหนาคักมะอื้อเด้อ มานะ เดี๋ยวจะนึ่งมะอื้อนะครับ ส่วนไหนกำลังนึ่งเข่านะครับ <coughs> กำลังนึ่งข้าวว่านะ วันหนึ่งเขาไฟใหม่ยังคัก <laughs> อุ้ย อันนี้หนึ่งเขาหนึ่งเขาไหม้นะครับซื้อมาจากตลาดโพสีเมื่อวานนี้ ส่วนมากเพิ่นจะบ่กินข้าวข้าวเหนียวดอกเพิ่นกินข้าวเจ้าเนาะ นานมากที่หวดหนึ่งเขาบ่ได้ใช้งานนะครับ มื้อนี้จะมานึ่ง ข้าวเหนียวแล้วก็ จะนึ่งเอ่อบักอื้อเนาะ เอ้ยเบิ่งน้องเมียเฮ็ดหยังเนาะบัดนี้นะ ทำอะไร ล้างล้างฟาร์ม <laughs> นานๆกลับมาทีหนึ่ง แล้วแม่สีเรือนตัวมื้อนี้แหมปาดตัว <laughs> เป็นแม่สีเรือนตัวนี้ เป็นจั่งใดหนาวบ่
หนาว
หนาวบ่
หนาวก็อยู่อุดรแหม
หนาวกว่าอยู่อุดรอีกอืมเป็นจั่งใดได้กลับมาเยี่ยมบ้านนานๆกลับมาทีหนึ่ง หอมกลิ่นดินบ้านเกิดเนาะ อ่า เดี๋ยวสิไปจอบมินตา
เออมันบัวจะหรอ
ทำอะไรคุณแม่
ไปได้หรอ
<laughs> มาดไอ้เบิ่ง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 ไอไอ ไออัน ความความเย็นความเย็นมันอายออก ตากผ้านะครับห้าวตากผ้าอยู่หลังบ้าน โอ้ยหมอกก็ลงนี่ครับมื้อนี้หมอกลงเหมือนเดิมเนาะ ทางนั้นเป็นคอกหมูนะครับทางด้านหลังเป็นคอกหมู
มีการใส่กับแบบนี้เลยแล้ว
อ๋อ เอาแบบนี้เลย บ่บ่ได้ตากใส่กังนะครับยื่นห้าวหนึ่งถ้าถ้าถ้าหลายๆนี่นี่นี่ก็เป็นห้าวตากผ้าคือกัน จังซี่แหละนะครับตั้งแต่ผมน้อยๆผมก็ตากแบบนี้ล่ะ แบบแบบนี้เลยนะครับ เบิ่งครับพี่น้อง เนี่ย ทำไม ทำไมเนาะอ่ามันเป็นหยังจังค่อยอ่าบ่หมอคือกันนี่ไฟลุกขึ้นมานี่ไฟลุกขึ้นมานี่แล้วมันก็มามาใหม่นะครับเอาไฟลุกแห้งนะครับ ไปโอ้ยเบิ่งเบิ่งเบิ่งไข่หลานกิน <laughs> ก็อาหารหลักคือไข่เนาะ
เราจะบวชแล้วมั้ง